สายเนื้อเขารู้กันครับผม ของเด็ดครับ นี่คือเพี้ยหัวดีครับ สุดยอดของความอร่อยนะครับ ทำน้ำจิ้มแจ่วขมนะครับ ไป เราไปต้มกันครับ เอาลงไปครับผม กลิ่นของต้มเพี้ยบอกเลยครับ ถ้าคนชอบเนื้อนะครับ กินเนื้อกินน้ำจิ้มแจ่วขมนะ จะหอมมากครับผม ดูครับ สุดยอดไหมครับ หอมมากครับ ต้มเสร็จเราไปทำน้ำจิ้มแจ่วขมกันครับ น้ำเพี้ยหัวดีครับผม วันนี้เรามาทำน้ำจิ้มแจ่วขมกันนะครับผม กินกับเนื้อย่างนะครับ ซอยจุ๊นะครับ นี่จะเป็นเพี้ยหัวดีนะครับ เอาไปต้มก่อนนะครับ มีดีก็ใส่เข้าไปด้วยครับ ชอบขมก็ใส่ไปเยอะๆเลยครับ อร่อยครับ ก็มีต้นหอม ผักชี ผักชีฝรั่งนะครับ หอมแดงซอยครับ เครื่องปรุงก็นี่เลยครับ ขาดไม่ได้เลยครับ ตัวชูโรงนะครับ ผงชูรสครับผม ใส่เยอะก็อร่อยนะครับ ข้าวคั่ว พริกป่น ถ้าให้ดีพริกป่นก็เป็นพริกป่นที่เอาไปคั่วก่อนนะครับ ไป เราไปทำน้ำจิ้มแจ่วขมกันครับ น้ำปลาอีกตัวหนึ่งครับ นะครับ แจ่วขมนะครับ ไม่ต้องเน้นเค็มนะครับ น้ำปลานิดหน่อยก่อนนะครับผม หอมแดงซอยครับผม ต้นหอม ผักชีฝรั่ง ต้นหอมครับ เมื่อกี้ผักชีครับผม พริกป่นครับ ข้าวคั่วครับ ผงนัวครับผม ขนาดนี้พอครับ ปรุงรสตามชอบครับ โคเล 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 โอ้โห ข้นมากๆครับผม หอมมาก เรียบร้อยครับ ต้นหอมผักชีโปะหน้าอีกทีหนึ่ง เป็นอันเสร็จครับ น้ำจิ้มแจ่วขมครับผม